จริงๆพอย้ายมาอยู่บ้านก็ปริมาณการใช้ไฟค่อนข้างเยอะเพราะว่าแอร์ก็ติดแทบทุกห้องเลยครับ สองก็คือว่ามีมีช่วงที่หน้าร้อนน่ะรู้สึกว่าค่าไฟมันแพงมากเลยก็เลยรู้สึกตกใจก็เลยเริ่มหาข้อมูลติดโซล่านะครับ ทุกวันนี้ก็รู้สึกว่ามัน คืนทุนเร็วนะครับ ก่อนหน้านี้ประมาณสิบปีตอนนี้ก็เหลือประมาณสี่ปีแล้วก็เชื่อมั่นว่าระบบใช้งานได้จริงตอนนี้ติดมาประมาณหกเดือนตอนนั้นค่าไฟอยู่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ปัจจุบันก็เหลือประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ก็ save มาน่าจะราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ happy นะฮะก็คือเรากล้าที่จะเปิดแอร์ใช้ไฟมากขึ้นแต่ก่อนเราก็กังวลว่ามันเปลืองทุกวันนี้ก็เปิดไว้รอเลย หรือบางห้องที่มีประชุมมีอะไรก็เปิดไว้รอแขกเข้ามาคุยงานเลย บ้านหลังนี้ผมติด ขนาด ยี่สิบห้า กิโลวัตต์ครับเป็นระบบ on grid นะครับติดตั้งแล้วตอนนี้ก็ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาทุกวันนี้สามารถมอนิเตอร์จากแอปได้เลยบนมือถือแบบ real time นะครับเช็คได้เลยว่าวันหนึ่งเราใช้ไฟกี่หน่วยผลประหยัดกี่เปอร์เซ็นต์แต่ละเดือนก็จะทราบเลยว่า save ไปประมาณเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพาดูการติดตั้งว่าเป็นยังไงนะครับ เกี่ยวกับโซล่านี่ก็จะมีตู้เบเกอร์นะครับ ตู้เบเกอร์จะเห็นว่า เดินงาน รางไฟอะไรค่อนข้างเรียบร้อยนะครับดูมีมาตรฐานนะครับอันนี้ก็เป็นอินเวอร์เตอร์ที่นี่จะใช้ สิบ กิโลวัตต์หนึ่งตัว สิบห้า กิโลวัตต์หนึ่งตัวก็รวมเป็น ยี่สิบห้า กิโลวัตต์นะฮะ แล้วก็ทีมงานก็ใช้เวลาติดตั้งประมาณไม่เกินห้าวันก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัท Solar Wing นะครับ